ครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่อง เอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมา ดูมาชมนะครับ มาติดตามดูมาติดตามชมเจ้ารถขุด KOBELCO sk สองร้อยรุ่นสิบ เอส เอ็ม นะครับ นี่ มาดูการทำงานแบบใกล้ๆ แบบ ถ้าเอื้อมมือไปก็ถึงกันเลยนะครับเนี่ยดูกันแบบใกล้ๆไปเลยนะพี่น้อง <laughs> นี่มาดูการทำงานของเขานะครับ มาดูว่า อัตราเร่งแค่ห้าขีดนี่ เขาสามารถทำงานได้ ไวหรือเปล่านะพี่น้องอ่ะ ผมก็ ดูจากการทำงานแล้วนี่ ถือว่าไวพอสมควรนะครับ อีกอย่างดินก็ไม่ใช่ดินแข็งนะครับดินที่ขุดขึ้นมาแล้วนะครับแค่ทอยลงไปคืนนะครับ ก็ถือว่าความไวก็สุดยอดอยู่นะพี่น้อง นี่นะครับน้องโต้งนะครับน้องโต้งของเราก็มาช่วยขับนะครับ มาลองขับดูนะครับ ระวังถลอก สีตูดเด้อพี่น้องระวังตูดมันถืกเด้อหำ <laughs> อาจจะ ไม่ค่อยได้ขับครับไม่เคยขับครับเจ้า เอส เอ็ม นะครับ น้องโต้งของเรานี่ยังไม่เคยได้ลองขับเจ้า เอส เอ็ม เลยนะครับ เนี่ย เลยมาขอขับดูนะครับ ก็ถือว่าไอ้จอยกันนุย <laughs> ถือว่า ฝีมือก็พอได้นะครับ ถ้าขับประจำประจำน่าจะเก่งนะครับ อาจจะมี กระแทก แรงๆเงินบ้างนะครับเพราะว่า คน ไม่เคยขับครับ ก็ ถือว่า พอตักได้ครับพี่น้อง พอตักพอขุดได้นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตาม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทางด้านช่อง YouTube และเพจ Facebook เอิร์ธ สายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ